วันนี้ผมพาทุกคนไปไหว้เจ้าแม่ทับทิม ซึ่งเป็นศาลเจ้าแม่ทับทิมที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆ ไม่ว่าจะเป็นอินฟูชื่อดัง ดารานักร้องนักแสดงนักศึกษา นักธุรกิจที่อยู่แถวสามย่าน ต่างบอกว่าที่นี่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก ขออะไรก็ได้ ทุกคนครับศาลเจ้าแม่ทับทิมสะพานเหลืองอยู่ซอยจุฬาสามสิบ แถวสามย่าน ใครที่มีปัญหาเรื่องการเงิน การงาน การประกอบธุรกิจ การดำเนินธุรกิจ การเรียน แล้วก็การศึกษาที่ไม่เคยประสบความสำเร็จเลย ลองไปอธิษฐานจิตขอเจ้าแม่ทับทิมดู นี่คือสถานที่ที่อยู่กลางเมือง ทุกคนเห็นบรรยากาศนะว่านี่ไม่ใช่เป็นศาลธรรมดาทำไมถึงมีคนมาขอเยอะขนาดนี้ ถ้าไม่ศักดิ์สิทธิ์จริง คงไม่มีคนมาขอเยอะขนาดนี้ฉะนั้นวันนี้ผมไปขอพรเพื่อให้ทุกคนที่ติดตามผม เพื่อให้ทุกคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ให้พ้นจากความทุกข์ ให้พ้นจากความอับจน และให้เจ้าแม่ทับทิมช่วยปลดหนี้ทุกคนที่เลื่อนมาเจอคลิปนี้ ขอให้ทุกคนกดสาธุรับพร ผ่านออนไลน์ ขอให้ทุกคนโชคดีปีใหม่ เจ้าแม่ทับทิมศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ วันหน้าผมจะเล่าเรื่องราวและปาฏิหาริย์จากหลายๆ คนที่ไปบนบานศาลกล่าว และไปขอและไปไหว้และประสบความสำเร็จให้ทุกคนฟัง เจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ